สอดไส้จนหลุดคุกโทนี่เท่เย้ยฟ้าท้าดินจ่อรับพักโทษก่อนรุ่งสาง 18 กุมภาพันธ์ ปิดฉากนุ่งกางเกงขาสั้นเดินออกจากประตูเรือนจำ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเป็นไปตามความคาดหมายจากจำนวนทั้งสิ้น 930 คนที่ได้รับการพักโทษซึ่งปรากฏว่ามีชื่อนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรรวมอยู่ด้วยเป็นการได้รับการพักโทษโดยอัตโนมัติคำพูดของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก่อนเข้าประชุมครม.วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 อัตโนมัติของพันตำรวจเอกทวีหมายถึงทักษิณเข้ากฎกติกาโทษ 1 ปีได้รับการพักโทษ 180 วันวงเล็บ 6 เดือนเนื่องจากอายุเกิน 70 ปีและเป็นผู้ป่วยซึ่งคุณสมบัติแบบนี้นับจากปี 2546 จนถึงปีนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 2,240 คน ปีนี้มี 8 คนและทักษิณเป็น 1 ใน 8 ส่วนจะได้รับการพักโทษวันที่ 17 กุมภาพันธ์หรือวันไหนท่านทวีสอดไส้ฉายานักข่าวทำเนียบตั้งบอกว่าต้องไปไล่วันเอาดูแต่ในแวดวงสภากาแฟแวดวงสสสวเขาพูดกันมา2 สัปดาห์แล้วว่าทักษิณจะพักโทษหลังเที่ยงคืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์แปลว่าพ้นโทษวันที่ 18 กุมภาพันธ์นั่นเองบางคนบอกว่าตี 5วันที่ 18 กุมภาพันธ์งานนี้โทนี่วูดซัมไม่ต้องติดกำไล EM ให้เมื่อยข้อแต่ปัญหามีอยู่ว่าพักโทษปุ๊บจะออกจากชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไปบ้านจันทร์ส่องหล้าฝั่งธนหรือย้ายไปโรงพยาบาลพระราม 9 หรือขอไปนอนตีพุงที่โรงแรมคุณลูกเขยแถวสุขุมวิทหรือคอนโดหรูแถวไอคอนสยามหรือสุดท้ายขอนอนเอาเชิงที่ชั้น 14 ถ่ายรูปให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ว่านอนอยู่ชั้น 14 จริงๆนะ และไม่แค่การปล่อยตัวพักโทษทักษิณแต่เล็กเลียบด่วนเชื่อว่าจะไม่มีการอายัดตัวกรณีถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 เพราะมีการสอบปากคำและทักษิณได้ปฏิเสธพร้อมยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมไปแล้วตั้งแต่ 17 มกราคมที่ผ่านมาตามคำแถลงของทีมโฆษกอัยการสรุปว่าท้ายสุดสุดท้ายคงยากที่ใครจะเห็นทักษิณนุ่งกางเกงขาสั้นเดินออกจากประตูเรือนจำแล้วตำรวจรวบตัวไปดำเนินคดีมาตรา 112 ให้เลิกฝันงานนี้ไม่มีการติดคุกในเรือนจำแม้แต่วันเดียวจริงๆหลายคนคงรู้สึกกระอักเลือดกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงแค่นั้นในอนาคตใครกลุ่มไหนจะไล่ล่าเอาความผิดกับทักษิณก็คงยากอย่างมากอาจจะมีข้าราชการที่ถูกร้องเรียนเอาผิดโทษฐานช่วยเหลือทักษิณประเด็นที่คปท.ล่ารายชื่อเพื่อให้ศาลไต่สวนเอาผิดปปช.ที่ทำงานล่าช้าไม่ดำเนินการก็ยังไม่แน่ว่าจะเข้าเป้าหรือไม่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรการออกมาชุมนุม2รอบของคปท.ที่เข้าตาเข้าเป้ามากที่สุดก็คือการให้ข้อเท็จจริงการออกมาจี้ติดและประจานขบวนการสมคบคิดโกงการติดคุกติดคุกยังโกง อันเป็นที่มาของข้อเรียกร้องใหญ่ตามป้ายที่แลเห็นจนชินตาว่าเซฟกระบวนการยุติธรรมบล.ก่อนที่ทักษิณหรือโทนี่วูดซัมจะออกมาพักโทษวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ท่านผู้อ่านโปรดเงี่ยหูฟังการประชุมรัฐสภาสักเล็กน้อยเพราะพรรคเพื่อไทยนำโดยท่านชูศักดิ์สิรินินกับคณะเสนอแก้พรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและพรบว่าด้วยการพิจารณาคดีศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลักการใหญ่คือเปลี่ยนนิยามคำว่าผู้เสียหายและเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายฟ้องได้เองแม้จะเป็นการฟ้องย้อนหลังสววันชัยสอนสิริออกมาดักคอเบาๆว่าอาจจะมีวาระซ่อนเร้นหรือเป็นเงื่อนไขให้เกิดความวุ่นวายแต่ก็ถูกตอบโต้มาแล้วส่วนเล็กเลียบด่วนไปอ่านร่างแก้ไข2พรบคร่าวๆแล้วสรุปได้เพียงสั้นๆว่างานนี้เพื่อไทยอาจคิดผิดก็ได้เพราะดีไม่ดีอาจเข้าเนื้อตัวเองมากกว่าที่จะเอาผิดคนอื่น
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่